แอคโก้เนี่ยครับเลือกใช้เครื่องยนต์นะครับที่ให้แรงบิดสูงในขณะที่รอบต่ำๆนะครับซึ่งประโยชน์ของการใช้เครื่องยนต์บล็อกเนี้ยนะครับก็คือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมัน สอง การดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับการสึกหรอต่ำนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะแค่นั้นพอนะครับ ครับสวัสดีครับกลับพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งตัวนะครับยักษ์ใหญ่นะครับ เอ็ม เอฟ หกเจ็ดหนึ่งสาม ครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้านะครับคันนี้ลูกค้าจับจองไว้แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูว่ารถคันนี้นะครับ ทั้งใหญ่นะครับทั้งดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้เหมาะสมกับชาวไร่นะครับเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันครับ ครับอันดับแรกนะครับก็รถคันนี้นะครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้าที่ได้เรียนไปแล้วแล้วก็เป็นรถสี่สูบนะครับซึ่งแน่นอนการประหยัดน้ำมันนะครับมากกว่ารถหกสูบอย่างแน่นอนครับมีช่วงหนึ่งครับบ้านเราจะนิยมรถหกสูบเนาะแต่ว่าในยุคปัจจุบันน้ำมันแพงครับก็เปลี่ยนมาเป็นสี่สูบแล้วให้แรงม้าสูงพอๆกันนะครับก็ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นสี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะครับให้แรงบิดสูงนะครับถึงห้าร้อยเก้าสิบ นิวตันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าผมไปรีวิวไปหลายรอบแล้วเกี่ยวกับจุดเด่นของเครื่องยนต์ของ แอคโก้ เนี่ยครับ แอคโก้ เนี่ยครับเลือกใช้เครื่องยนต์นะครับที่ให้แรงบิดสูงในขณะที่รอบต่ำๆนะครับซึ่งประโยชน์ของการใช้เครื่องยนต์บล็อกเนี้ยนะครับก็คือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมัน สอง การดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับการสึกหรอต่ำนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะแค่นั้นพอนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของเทอร์โบมีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็มีอินเตอร์ของน้ำมันมี oil ของน้ำมันไฮมี cooler ของน้ำมันไฮดรอลิกด้วยนะครับซึ่งแน่นอน อินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็ช่วยให้ระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับการระบายความร้อนต่างๆครับ เป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะครับรวมถึง cooler ของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแน่นอนว่าการลดความร้อนสะสมในระบบน้ำมันไฮดรอลิกทำให้น้ำมันไฮดรอลิก มีความหนืดที่เหมาะสมอ่ะสามารถใช้งานได้อย่างแม่นยำใช้งานได้อย่างแม่นยำนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับซึ่งได้เรียกได้ว่าทนทานนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วของ Massey นะครับแฟนพันธุ์แท้ของ เอ็ม เอฟ จะเข้าใจกันดีนะครับก็มีมานานแล้วนะครับจุดต่อมานะครับเรื่องของคันหน้านะครับเราเลือกใช้คันหน้าขนาดใหญ่นะครับคันหน้าขนาดใหญ่เหมาะกับงานทำงานนะครับมี hydrolock ด้วยนะครับ hydrolock ก็คือเรื่องของการใช้น้ำมันไฮดรอลิกเข้ามายิงนะครับเพื่อให้ระบบการทำงานขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือระบบการทำงานของสองเพลาของเราเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็หนึบแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายนอกตัวรถนะครับสวยงามครับรถตัวนี้ติดแอร์ตัวนี้ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับตัวนี้มีพิเศษสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้านะครับตัวนี้เป็นการ์ดบังโคลนครับตัวนี้ไว้ทำไมนะครับหลายคนถามลูกค้าชอบถามลูกค้าเวลาเดินขึ้นมาเห็นว่าไว้ทำไมกันโคลนไม่ใช่กันโคลนครับคือจริงๆวัตถุประสงค์หลักก็คือกันก้อนหินดีดขึ้นไปใส่ตู้แอร์นะครับป้องกันการชนนะครับก้อนหินไปชนตู้แอร์แตกนะครับตัวนี้เราก็ติดตั้งกรองอากาศแบบเปียกมาให้ด้วยนะครับซึ่ง ก็หลายๆยี่ห้อไม่ได้ติดมาแต่เราติดติดมาให้เลยนะครับรวมเข้าไปเลยนะครับเหมาะสมกับการใช้งานมาดูฝั่งนี้บ้างครับ ถังน้ำมันครับมาพร้อมกาดนะครับสองร้อยสิบลิตรนะครับเติมกันยาวๆนะครับเต็มถังสองร้อยสิบลิตรใช้งานกัน ได้ทั้งวันนะครับห้องโดยสารติดแอร์ระบบไฟความปลอดภัยต่างๆส่องสว่างต่างครบครันนะครับยางเป็น Terrabox นะครับตามที่เรียนก็คือเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงกดบริเวณหน้าดินนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับซึ่งลักษณะของโครงสร้างแก้มยางก็จะดู มีความบูดๆเบี้ยวๆนิดนึงแต่เป็นการกระจายการออกแบบเพื่อการกระจายแรงนะครับการกระจายแรงนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าโคตรใหญ่ โคตรใหญ่เลย นะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง การยกนะครับของ Massey ในตระกูล Global Series นี้ผมเรียนไปแล้วว่าไม่มีปั๊มไฮดรอลิกเหมือนสมัยก่อนปั๊มขาวปั๊มแดงอะไรไม่มีนะครับยกด้วยกระบอกช่วยยกด้านนอกนะครับ หัวใจของระบบไฮดรอลิกนะครับอยู่ข้างนอกทั้งหมดนะครับ กล่องสมองอยู่ข้างนอกข้างนอกทั้งหมดเวลาซ่อมเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกไม่ต้องรื้อตู้นะครับดังนั้นสะดวกสบายในการทำงานทั้งหมดนะครับ กระบอกช่วยยก ไม่ใช่กระบอกช่วยยกสิต้องเรียกว่ากระบอกยกโคตรใหญ่ ยกได้ ห้าพัน กิโล ห้าพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับยกได้ ห้าพันสองร้อย กิโลกรัมซึ่งบอกว่าเพียงพอเพียงพอละเพียงพอกับการทำงานนะครับแล้วก็ พี ที โอ นะครับมีพันรอบด้วยห้าร้อยสี่สิบรอบกับพันรอบซึ่งใช้กับเครื่องอัดใบอ้อยขนาดใหญ่ได้ดังนั้นก็ไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องอะไรซื้อคันเดียวครบจบเลยนะครับ เฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับดูใหญ่มากนะครับใหญ่มากอุปกรณ์ต่อพ่วงจอยต่างๆระบบไฟต่างๆครบครันนะครับครบครันนะครับแขนลากขนาดใหญ่นะครับดู นะครับซื้อคันเดียวคุ้มๆจบๆกันไปนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ที่ที่รีวิวกันไปหลายรอบแล้ว นี่ตรงนี้ครับรถตู้แอร์เนี่ยรถขนาดใหญ่เนี่ยใครใส่หางเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าใส่ยากมากถ้าอยู่คนเดียวนะครับใส่เป็นชั่วโมงอ่ะอ่าตัวนี้ช่วยนะครับไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับจะยกหางขึ้นก็กดตรงนี้จะวางหางลงก็กดตรงนี้ได้เลยยกขึ้นวางลงยกขึ้นวางลงสามารถควบคุมระบบไฮดรอลิกของหางจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไปไปไปที่บนรถเนาะ อ่า เรามาดูห้องโดยสารกันบ้างอ่า อีกจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเกียร์นะครับซึ่งเป็นเกียร์ Synchro Shuttle แบบใหม่ ความว่าแบบใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทางทางทางตระกูลของ Massey เนี่ยเขาใส่เข้าไปตั้งแต่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์แปด ไล่ขึ้นมาขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวนี้นะครับแต่จุดนี้พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น ชุดเกียร์ที่อยู่ในระบบคลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์เปียกแบบ การเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถแบบเป็นแบบ power shuttle ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเป็นตัวยิงแรงในการขับคลัตช์นะครับการขับคลัตช์นะครับมาดูกัน เนี่ยจุดที่ผมบอกนะครับก็คือการเดินหน้าถอยหลังนะครับผมรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับจริงๆก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้ จะเดินหน้าก็เดินยกขึ้นคือเกียร์ว่างรถหยุดวางลงถอยหลัง ยกขึ้นเดินหน้า นะครับแล้วก็ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ Synchro Shuttle แบบ Power Shuttle นะห้องโดยสารกว้างขวางมีม่าน มีแอร์มีฮีเตอร์ด้วยนะครับมีฮีเตอร์ มีช่องต่อลำโพงนะครับลูกค้าสามารถไปติด front ได้นะครับติด front เครื่องเสียงได้มีกระจกมองครบครันนะครับ มีเซ็นเซอร์หางนะครับครบครันไม่ว่าจะเป็นการตั้งระดับความตอบสนองเร็วของหาง การยกขึ้นยกลง หรือการล็อกล็อกหางเวลาวิ่งกลับบ้านนะวิ่งบนทางดำล็อกหาง เพื่อป้องกันระบบไฮดรอลิก สึกหรอนะครับมาพร้อมกับระบบ Dark Control แบบใช้เซ็นเซอร์นะครับซึ่งให้ความแม่นยำในระดับมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าครบครันคุ้มๆกับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้าตัวนี้นะครับ โม้กันมานานแล้วครับก็ต้องคุยกันเรื่องราคากันบ้างครับ อ่า นะครับตัว หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้าตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นตัวรถเปล่านะครับอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทนะครับสองล้านแปดแสนบาทก็ลูกค้านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามส่วนลดได้ส่วนลดหลักแสนอยู่แล้วแหละต้องบอกว่าส่วนลดหลักแสนโปรโมชั่นต่างๆส่วนลดหลักแสนอยู่แล้วสำหรับเราจัดให้จัดเต็มสำหรับทุกคันอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่สนใจรถไซส์ big ขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสอง ที่เป็นตู้แอร์ส่วนลดหลักแสนนะครับลูกค้าที่สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับขอบคุณครับ